โย่ทุกคน คืนนี้เป็นคืนก่อนฉีดวัคซีนนะครับ ไม่มีอะไรนะเนื่องจากความว่างเลยมาอัดคลิปเล่นกันตรงนี้นะครับผมพรุ่งนี้ต้องตื่นไปฉีดวัคซีนนะครับ จะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้ เตรียมไปดูกันได้เลยบาย
ทิศผมอยากให้คุณเข้าหาหมาหน่อย อ้าว อยากจะให้โมเมนต์ตื่นเต้นซะหน่อย
เจอกันนะ โย่
รอมานานได้เข้าสักที ตอนแรกเขานัดเราเท่าไหร่นะ
แปดครึ่ง
แปดครึ่งตอนนี้กี่โมง
เก้าครึ่ง
ไม่ใช่เก้าโมงแปดนาที เลยมาร่วมที่สิบนาทีเพื่อนแต่ตอนนี้ก็กำลังจะเดินเข้าไปรอคิวฉีดวัคซีนแล้ว ตื่นเต้น
เออมีร่มใช่ไหม
ฮะ
เอามาดิ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวรอครับ ว่าเดี๋ยวเดินไปมันก็ถึงพอดีแหละ อาทิตย์ปิดกล้องเลย
เชื่อกูกล้องจับเดี๋ยวมันก็พูดเองแหละ
สวัสดีค่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาฉีดวัคซีนไฟเซอร์เข็มที่สองนะคะ
รถค่ะรถ รถค่ะหลบนะคะ
อ๋อ ตอนนี้เราฉีดวัคซีนไฟเซอร์ค่ะเข็มที่สองแล้วค่ะ เราจะปลอดภัยจากโควิดนะคะ ถึงติดเราก็ไม่ตายค่ะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะ ขนาดนั้นอะถ่ายหน้าผาก
ปัญหาอะไร อย่านะโซเชียลมาแรงนะเดี๋ยวนี้มึงอะ
เออเดี๋ยวช่องมัน ไอ้เหี้ยเหมือนแบบเหมือนทะเลาะกันแล้วก็แบบมาดิมึงถ่ายกูเหรอกูก็ถ่ายมึงเหมือนกัน
นี่แหละ เออมาดิเข้ามาสิเข้ามาสิ
มาดิกูก็ถ่ายมึง ไอ้เหี้ยสำราญประสบการณ์เพื่อนกูร้องเพลงแล้วนั่งหลับ
เอาเอา เอ้ยไอสัตว์เอาอัดคลิปอยู่ มึงใจเย็นๆนะ
ไอ้เหี้ยคือมันเป็นเพลงแบบเพลงแบบอย่างตื้อนะมึงไอ้เหี้ยแบบว่านั่งหลับหลับมึงบ้า
เป็นไงล่ะเข้ามาไม่ทันรอคิวรออะไรโดนจับฉีดไม่ทันเตรียมกล้องถ่ายเลย
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้เตรียมกล้องเลยครับ
ถ่ายไม่ทัน
ไม่รู้เรื่องเลยครับคือตอนแรกผมยืนอยู่เว้ยแล้วเขาก็เอาแบบธนูสายธนูขึ้นเว้ยแล้วก็ปักเข็มฉีดยาไว้ตรงธนู
เป็นไง จริงเหรอ
แล้วก็ฉีดเออจริงไม่เชื่อเนี่ย นี่คือมันคือเรื่องจริงเพราะผมไม่เคยพูดโกหกอยู่แล้ว จริงถ้าโกถ้ากูพูดโกหกนะกูขอให้ช่องกูมีพันซับเลย เอาจริงๆสมัยตอนผมไปรบที่สงครามเวียดนามผมก็ฉีดยาเหมือนกัน
อ๋อเป็นไง
เจ็บดิ
อ๋อ
ก็แค่นั้นแหละไม่มีอะไร
เพื่อ เออแล้วเป็นไงเข็มสองเทียบกับเข็มแรกเอาเอาแค่ตอนที่ฉีด
ก็ดีครับก็ดีก็ดี
เจ็บกว่าเดิมไหมอะไรยังไง
ฮะ
เจ็บกว่าเดิมไหม
เจ็บครับเจ็บมากรอบเนี้ย
อืม จริงเหรอ
ไม่คิดว่าแบบจะเกิดขึ้นกับผมเจ็บมาก
เจ็บเพราะวัคซีน
เจ็บโดนทิ้ง เกี่ยวที่อะไรนะไม่เกี่ยว ผมพูดเล่นผมไม่มีแฟน
ครับ
ช่างมันนะครับ
อืม
ไอ้ที่นี่ก็ถ่ายจังเลยจะเอาอะไรนักหนาเนี่ยไอ้สัส
เอาครับ อ่ามาครับมาอัปเดตอาการหลังจากโดสสองนะฮะตอนนี้ก็สามทุ่มครึ่งของวันที่เจ็ดก็คือผ่านมาประมาณสามวันกว่าๆได้นะสามวันครึ่งผมรู้สึกมันผลข้างเคียงน้อยกว่าเดิมนะสำหรับผม ก็คือของผมหลังจากฉีดไปประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงโอเคมันเริ่มมีปวดแขนมาละไม่มีอะไรอย่างอื่นเลยแล้วมันปวดน้อยกว่าโดสหนึ่งด้วยเรื่องของเรื่องเออแล้วมันยังมีอาการอีกอันนึงอันนี้เป็นตอนคืนกำลังจะนอนของวันที่หนึ่งคือตอนแรกผมสงสัยตั้งแต่โดสแรกแหละว่ามันอาจจะเป็นอาการที่ผมเป็นหรือเปล่าแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมปวดเท้าข้างขวาเท้าข้างขวาผมรู้สึกแบบผมปวดปวดคือผมว่าผมน่าจะเพราะว่าผมไปเดินเยอะแหละในวันนั้นอะทั้งที่เขาบอกเฮ้ยไม่ให้เดินอะไรอะไรประมาณนั้นแต่ผมก็ เดินไป ตามเมืองนั่นนู่นนั่นนู่นนี่นู่นเลยแบบว่า บวกกับวัคซีนแล้วเลยแบบพาผมปวดฝ่าเท้าขวาไปเลยในตอนกลางคืนแต่ก็ตื่นเช้ามาก็ไม่มีอะไร แล้วก็ก็มีปวดหัวอยู่นิดหน่อยอ่ะมีแค่แบบนิดเดียวน้อยกว่าคราวที่แล้วอีกก็คือน้อยที่แล้วกว่าคราวเดิมทุกประการนะทั้งปวดแขนปวดหัวซึ่งตรงนี้มันก็แล้วแต่คนไปนะเพราะว่าอย่างเพื่อนผมบางคนเนี่ยมันก็แบบเออมีมีไข้ตอนกลางคืนบ้างอะไรประมาณนี้แล้วแต่คนไปนะครับ
เอาละครับผมมารีวิวอาการกันหลังจากเราฉีดวัคซีนเข็มที่สองไปแล้วนะครับเหมือนเดิม มันไม่มีอะไรนะครับผมมันผมสบายดีนะครับไม่ ไม่มีอาการอะไรเลยยกเว้นปวดแขนนิดหน่อยแล้วก็มันลาม แบบ ผมเป็นถุงฉี่ข้างซ้ายใช่ป่ะมันก็ลามมาถึงลามมาตรงนี้เลยใช่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมปวดตรงนั้นได้นะครับ มีแค่นี้ครับอาการไข้ไม่มี ไม่มีปวดหัวไม่มีนะครับมีแต่ เพลียนิดหน่อยนะฮะ น่าจะเพลียเพราะตื่นเช้ามากกว่าอันนี้น่าจะเป็นเหตุหลักนะครับ อย่างอื่นก็ไม่มีละไม่มีอะไรละอาการมีแค่นี้จริงๆนะครับผม
อ่าโอเคก็ถือว่าเป็นคลิปสั้นๆนะครับวันนี้เพราะว่าโดสสองมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วว่าตามตรงนะท่านผู้ชมมันก็เหมือนโดสโดสหนึ่งเลยคอนเทนต์มันก็จะซ้ำเดิมมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนิดๆหน่อยๆนะฮะ ก็สุดท้ายก็ฝากกันนิดนึงนะครับเรื่องของวัคซีนเนี่ยผมอยากให้มันเข้าถึงได้ทุกคนจริงๆเพราะตอนนี้รู้แหละวัคซีนมันเริ่มจะมาแล้วไฟเซอร์หรือโมเดอร์นาตัวหนึ่งกำลังจะเริ่มเข้ามาที่เป็นทางเลือกอื่นๆให้กับประชาชน แต่ก็ตอนนี้ผมเชื่อยังมีคนหลายคนที่ยังไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งแบบว่านักเรียนมหาลัยผู้คน ประชาชนทั่วไปวัยกลางคนหรืออาจจะมีผู้สูงอายุบ้างที่แบบยังไม่ได้หรือและรวมถึงที่ผมเพิ่งไปอ่านข่าวมาคือพวกแบบนักเรียนที่ไม่ได้อยู่ในระบบของสปทก็เหมือนจะแบบถูกลืมไปเลยผมไปอ่านข่าวมาแล้วแบบเออมันยังมีคนกลุ่มที่แบบยังได้รับการละเลยในเรื่องของวัคซีนอยู่ฉะนั้นก็หวังว่าจะได้เข้าถึงทุกคนนะครับแล้วก็สถานการณ์ตอนนี้ก็โอเคมันก็เบาหนักลงมาแหละแต่มันก็ไม่ได้ถึงกับเบาจนถึงขั้นสบายใจฉะนั้นก็ดูแลตัวเองนะครับช่วยช่วยเหลือกันพาให้ไอ้กลุ่มก้อนแผ่นดินตรงเนี้ยมันยังแบบโอเคยังไปต่อได้ต้องช่วยเหมือนกันทุกภาคส่วนทั้งรัฐและประชาชนฮะก็สวัสดีลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าฟ้าใหม่ไม่รู้ว่าจะคลิปลงอีกทีตอนไหน
สำหรับคลิปนี้ก็
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ไอ้น้อง เอ็งฟังพี่ไปนะ วงการเนี้ย เข้าแล้วออกยากนะ ซีรีส์เกาหลีเนี่ย มึงไม่ถ่ายกูนี่หว่า
กูเห็นมีคนแท็กมา โอ้ย